รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การโต้คลื่นเนี่ยเสน่ห์สำคัญก็คือการออกไป connect กับธรรมชาติ เราจะสังเกตว่าทุกวันนี้เราต้องจับมือถือต้องทำงานอยู่ในออฟฟิศแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่ได้ไปอยู่กับธรรมชาติได้พายกระดานโต้คลื่นออกไปอยู่กลางทะเลเนี่ยเราได้ค้นพบถึงความสงบได้คุยกับตัวเองแล้วก็ได้รอคลื่นการโต้คลื่นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่การปะทะกับคลื่นอย่างเดียวมันคือการเรียนรู้การไปกับคลื่นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงบริเวณชายหาดที่สามารถมาเล่นเซิร์ฟที่ Khaolak ได้แล้วค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปเล่นเซิร์ฟนั้นสำคัญเลย ไม่เคยเล่นก็ต้องมีครูสอนเล่นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต๊าทวิโรจน์ ดิษฐพนิชนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาของชมรมกีฬากระดานโต้คลื่นจังหวัดพังงาครับที่นี่คือ
ค่ะ
Memory Beach นะครับ ใน Khaolak จังหวัดพังงาครับ แล้วก็เป็นหาดที่หลายคนอาจจะรู้จักจากการโต้คลื่นนะครับผม ช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคนมาโต้คลื่นที่นี่หลายหมื่นคนเลยนะครับ
เป็นหมื่นเลยเหรอคะ
ใช่ การโต้คลื่นเนี่ยต้องบอกว่าที่ภูเก็ตนะ มาจากภูเก็ตใช่ไหมครับ ภูเก็ตเขาโต้คลื่นมากว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็มีจังหวัดอื่นๆด้วย อย่างเช่นระยอง อ่า หัวหิน สงขลา แล้วก็ Khaolak ด้วยเหมือนกันครับ ก็มีชาวต่างชาติมาโต้คลื่นนานแล้ว แล้วก็มีกลุ่มคนไทย มีนักกีฬาไทยเนี่ยที่ฝึกฝนโต้คลื่นที่นี่ แล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติ
ที่นี่
จากหาด Memory เยอะมากๆครับผม
โอ้ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเขา แล้วก็
ใช่ใช่
ชอบ แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นนักกีฬาเซิร์ฟแบบนี้เอง
ถูกต้องครับ
คือที่นี่มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ สิบ กว่าปีครับ
สิบ กว่าปีแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาค่ะ ก็คือเป็นต่างชาติยังไงบ้าง
ครับ ก็หลักๆแล้วเอ่อนักท่องเที่ยวของ Khaolak ก็จะเป็นชาวยุโรปนะ เป็นสแกนดิเนเวียนอย่างเงี้ย ก็จะมีเยอรมัน สวีเดนต่างๆ อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกัน มีหลายประเทศ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในช่วงของ Pandemic ก็จะเป็นคนไทยที่มาเยอะ มาเยอะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่า Khaolak เนี่ยถูกจริตคนไทย คนไทยก็มาต่อเนื่องทุกปี แล้วก็ ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ รวมไปถึงปีที่ผ่านมาเราก็น่าจะได้ทราบข่าวแล้วว่า โอ้ ห้องพักเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ที่นี่บรรยากาศครึกครื้นมากๆครับผม
ค่ะ
การโต้คลื่นเนี่ยใช้พลังเยอะ
ค่ะ
อาจจะต้องทานอาหารมานิดหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเนี่ยพลังงานต่างๆอะไรอย่างงี้มา แล้วก็พอมาถึงเนี่ยเอ่อตาม surf club ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี process ของมันอยู่แล้ว อย่างเช่นการที่อาจจะต้อง warm ร่างกายก่อน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่อยากบอกทุกคนก็คือการโต้คลื่นเนี่ยเป็นกีฬา extreme นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาถึงเนี่ยเราก็จะมีการสอนทฤษฎีการป้องกันความปลอดภัย ผมมั่นใจเลยว่าที่ไม่ว่าจะเป็นที่พังงาหรือว่าที่ภูเก็ตหลาย ๆ ที่ตอนนี้เป็นมาตรฐานที่ต้องบอกว่ามาตรฐานสากลระดับโลกเลยที่เขาสอนวิธีการกันอ่ามั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยครับผม
ถ้าสมมุติว่าอยากลองโต้คลื่นแต่ไม่มีพื้นฐานไม่สามารถว่ายน้ำได้เลย
ครับ ทำได้ครับ
จะทำได้ทำได้เหรอคะ?
เพราะว่าอันนี้คือจุดเอ่อดีข้อหนึ่งของหาด Memories เลย เพราะว่าหาดที่เนี่ยเป็นหาดที่ลาดยาว แล้วก็ถ้าเราสังเกตมองออกไปดูข้างนอกเนี่ยเวลาที่เขาโต้คลื่นกันน่ะเวลาที่เขาล้มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเอว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เรามาเรียนหรือว่ามาลองประสบการณ์การโต้คลื่นก็จะมีครู instructor เนี่ยดูแลเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งทำให้ทุกวินาทีเนี่ยของเราที่ตกลงไปในน้ำอะไรก็ตามก็จะมีครูคอยดูแลแล้วก็มีอุปกรณ์ความปลอดภัยที่คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาอย่างอย่างสาย
คนคอยดูแลอยู่
wrist ที่รัดข้อเท้า
ค่ะ
ครับผม
แล้วแบบนี้ครูหรือว่าคนที่คอยสอนเราอะค่ะ จะสามารถรับนักเรียนได้ต่อวันเท่าไรคะ?
โอ้โฮตอนนี้ของเราเนี่ยต้องบอกว่ารับปริมาณน้อยมากๆเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการจำกัดชั่วโมงของคุณครูอย่างเช่นห้ามไม่แนะนำให้เกินสอนเกินห้าชั่วโมงต่อวันเพราะจะเป็นช่วงที่แบบเอ่อ
ร่างกาย
ร่างกายพร้อมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง
ล้าแล้ว <chuckles> ค่ะ
sustainability เราอยากให้เมืองเนี้ยเป็นเมืองที่ค่อยๆเติบโตเราไม่ได้ทำเพื่อต้องการที่มี tourist มาเล่นกันแล้วเกิด accident เราอยากควบคุมปริมาณให้เกิดเป็นบรรยากาศที่แตกต่างไม่เหมือนใครในโลกครับ
ก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเป็นรอบ ๆ เท่าที่สังเกต
ใช่เราสอนเป็นรอบรอบละหกคนแปดคนอะไรอย่างเงี้ยมากที่สุดก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วครูผู้สอนที่จะมาสอนน่ะค่ะ จะต้องมีความรู้ มีพื้นฐาน หรือว่าอบรมอะไรยังไงมาบ้างไหมคะ?
โอ้โฮต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะผ่านบททดสอบมาได้ก็แอบหินเหมือนกันนะครับครูทุกคนเนี่ยเขาต้องมี skill ความรู้นะครับก็มีการโคชแมนเมื่อกี้ที่ผมได้ได้กล่าวไปเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ตรวจเข้มมีการ
ค่ะ
training แล้วก็มีการทดสอบประจำปีนะครับผมเรายึดการสอนแบบ ไอ เอส เอ International Surfing Association ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับเดียวกันทั่วโลกครับผม
อืม ก็คือเหมือนกัน ยังไงก็ปลอดภัย
ใช่ครับ แน่นอนครับ
อีกทั้งมาที่นี่ปุ๊บ ก็คือจะต้องมีขั้นตอนในการที่จะต้องเรียนทฤษฎีก่อน
เป๊ะแน่นอนถ้าใครมาเรียนแล้วไม่เป๊ะเนี่ยโทรหาผมได้เลยนะครับ
<chuckles> เอ๊ะ รู้สึกกังวลนิดหนึ่งค่ะ พอได้ยินแบบนี้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะต้องไปดูกันว่าทฤษฎีปฏิบัติข้อต่าง ๆเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ต้องลองเรียนทฤษฎีดูนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูท่าการกระโดดขึ้นมายืนบนการโต้คลื่นเลยครับว่าเป็นยังไง
ต้องลอง <giggles> รู้สึกรู้สึกกดดัน <chuckles> ไปค่ะ <chuckles>
ตามไปดูกันเลยดีกว่าไหมครับไป
ถูกส่งตัวมาเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เป็นฐานที่ไว้สำหรับทำอะไรเหรอคะ
ครับสามสำหรับที่นี่นะครับเราเอาไว้เตรียมไว้เพื่อเรียนทฤษฎีกันครับ
ค่ะ
ใช่ครับสิ่งเราจะสอนในสิ่งที่ต้องรู้เวลาที่เราไปโต้คลื่นนะครับอย่างแรกเลยหาดที่เราจะเล่นเพราะว่าแต่ละหาดมีลักษณะต่างกันนะครับแล้วก็เราจะสอนวิธีการยืนวิธีการ pop up นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการเล่นด้วยตัวเองนะครับ
อืม
จากนั้นเรื่องของวิธีการความปลอดภัยในเรื่องของการล้มการลงบอร์ดเราก็จะสอนอีกเช่นกันนะครับในเรื่องของการทฤษฎีเวลาที่เราล้มลงไปครับสิ่งที่เราต้องต้องระวังคือศีรษะของเรานะครับเราควรจะเอามือป้องกันศีรษะเอาไว้
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับจากนั้นก็ยืนขึ้นมาได้เลยครับที่นี่หาด Memory Beach น้ำค่อนข้างตื้นนะครับ
อืม
ผมมั่นใจว่ายืนถึงแน่นอนนะครับ
แสดงว่าต้องพกสติมาด้วย ถ้าเกิดหล่นก็คือต้องกันเอาไว้ก่อน
ใช่แล้วครับแน่นอนครับ พอกันหัวเสร็จแล้วนะครับพอเราขึ้นมาจากน้ำสิ่งที่เรามองหาสิ่งแรกคือเป็นกระดานโต้คลื่นของเราครับใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเราอาจจะเผลอโดนกระดานโต้คลื่นฟาดได้นะครับเราก็อาจจะต้องมองหากระดานโต้คลื่นของเราก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับในคลาสของ
ค่ะ ค่ะ อืม
Theory Part ในทฤษฎีของเราก็จะสอนครบทุกอย่างเลย
อืมเบื้องต้นเลยที่ทุกคนจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระดานโต้คลื่นมีอะไรบ้างคะ
ครับผม หลักที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการเล่นกระดานโต้คลื่นนะครับหนึ่งเลยวิธีการฝ่าคลื่นออกไปด้านนอกนะครับ
อืม
สองวิธีการ pop up ก็คือวิธีการดันตัวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สามวิธีการยืนนะครับแล้วก็สี่ครูจะสอนเราวิธีการเวลามาคนเดียวทำยังไง
พื้นฐานสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยเหรอคะ ทำยังไง?
สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเราจะในคลาสนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานทุกคนเริ่มสตาร์ทจากศูนย์เหมือนกันหมดเลยครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับที่นี่เรามีสองคลาสครับมี
ค่ะ เหมือนกันอืมค่ะ
Fly Surf กับ Fun Surf นะครับ Fly Surf คือเหมาะสำหรับคนที่มาจากศูนย์เลยคือเพิ่งเริ่มเล่นทุกคนจะไปพร้อมกัน
ค่ะ อืม
ส่วน Fun Surf คือจะมาจากคนที่มีประสบการณ์มาแล้วนะครับมาต่อยอด skill ของตัวเอง
อืม เดี๋ยวลองค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงคะสำหรับกระดานนี้
ได้ครับ อ้าวโอเคสมมุติพี่ลองขึ้นมายืนบนบอร์ดก่อนครับผม
ยืน ยืนด้านบนเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผมเริ่มจากการยืนด้านบนเลยเวลานอนนะครับเราจะนอนในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เท้าของเราจะอยู่ท้ายบอร์ดนะครับประมาณนี้แล้วก็เวลาที่เราจะลุกนะครับมันจะมีอยู่สี่
โอ้ โอ้ไกลนะคะ ค่ะ
step step แรกก็คือดันตัวขึ้นมา
ปึ๊บ
ตามองไปด้านหน้า
อือฮึ
step ต่อมาเราจะก้าวเท้าหลังที่เป็นเท้าหลักก่อนลักษณะแบบนี้จากนั้นก้าวเท้าหน้าครับตรงกลางระหว่างมือนะครับแล้วก็ปรับเท้าแล้วก็ค่อยปล่อยมือยืน
ค่ะ อืม
ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับผมพี่ถนัดขวาหรือซ้ายครับ
ขวา
ลองเอาเท้าขวาไปเป็นเท้าหลักก่อนก็คือเท้าเท้าด้านหลังครับเป็นเท้าหลังใช่ครับ
เอาไว้ด้านหลังอ๋อ โอเค
ใช่ทีนี้เวลาเรายืนเราจะยืนไม่เกินครึ่งกระดานครับถอยลงมาอีกนิดหนึ่งใช่ครับ
ว้าย <chuckles>
ประมาณนี้สังเกตเท้าหน้าครับเท้าหน้าควรจะปิดเฉียงแบบนี้ถูกต้องครับเพื่อที่เราจะ
อ๋อ
control board ได้ง่ายขึ้นนะครับจากนั้นเวลายืนเราจะงอเข่าลงแค่นิดเดียวแล้วก็ยืนสบายๆได้เลยนะครับ
ค่ะ โอเค
โอเคอ่ะทางนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ เอาเป็นว่าหนูถนัดซ้าย <laughs>
ได้โอเคไม่เป็นไรสมมุติว่าเรายืนแบบนี้นะครับโอเค
ค่ะ
เวลาเรามองนะครับ เราจะมองไปด้านหน้าก็คือด้านที่หัวบอร์ดชี้ไปนั่นเองถูกต้องนะครับ
อ๋อโอเค
ลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับลำตัวก็ตรงแบบนี้นะครับ อย่าลืมยิ้มนะครับ โอเค ดีแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็วิธีการลงกระดานนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่ควรทำคือการกระโดดลงครับ จากบอร์ดที่มีความเร็วเวลาที่เรากระโดดลงบางที เราอาจจะต้องระวังเรื่องข้อเท้านะครับ วิธีของการลงบอร์ดให้ปลอดภัยให้เราย่อกลับลงมานั่งจับบอร์ดเอาไว้ครับ จากนั้นก็ค่อยๆลง ประมาณนี้ครับผม ก็คือคลาสนี้เราจะสอนทุกอย่างเลยครับ
ครับ
เมื่อกี้ก็คือไปเรียนมาเรียบร้อยแล้วทฤษฎีเบื้องต้น
ใช่ทฤษฎี
แต่ทีนี้
ง่ายไหมครับ
เออ อยากจะตอบยังไงดีคะเนี่ย
<laughs>
เพราะว่า
ไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ยากอย่างที่คิดครับผม
ก็อยากน่า น่าลองดูสำหรับใครที่แบบอยากจะท้าทายกับความสามารถว่าครั้งหนึ่งอยากจะลองมาโต้คลื่นดูก็สามารถมาได้
ครับผม ครับ
จริง ๆ ถ้าดูแล้วก็อาจจะไม่ได้ยาก แต่ด้วยความที่เราอาจจะกังวลไปเอง เพราะเราไม่เคยเล่นและอีกอย่างอาจจะกลัวน้ำนิดหนึ่งด้วยว่าลงไปแล้วเดี๋ยวกลัวว่าเราจะจมน้ำหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัย
อาใช่ ครับผม อ๋อครับผม มั่นใจเนาะ
ก็คือมีพี่ ๆ คอยดูแลอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วนี่เลยค่ะ เราก็มาที่หน้าหาด ซึ่งก็ไม่ไกลกันมาก
ใช่ ใช่
เดินมานิดเดียว
ครับ ตอนนี้ครูก็กำลัง repeat อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ที่เรียนมาถูกต้องหรือเปล่าก่อนที่จะพาลงน้ำครับผม
ค่ะ อืม นี่ถ้าสมมุติผิดอะคะ
ผิดก็จะโดนตีมือ ไม่ใช่ ล้อเล่นครับ ก็จะทำการสอนกันให้ถูกก่อนครับผม
สอนใหม่อ๋อ ก็คือสอนจน จนแบบชัวร์จำได้ก็ถึงจะให้ลงไป
จำได้ใช่
จะเห็นว่าขนาดของบอร์ดแตกต่างกัน วิธีการเล่นแตกต่างกันไหมคะ หรือว่าเหมือนกัน?
ใช่ครับ กระดานบอร์ดสั้นเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า shortboard เนาะ ก็จะเป็นกระดานที่มีความคล่องตัวสามารถทำท่าต่างๆได้
ค่ะ
ส่วนกระดานยาวเนี่ยหรือว่า longboard ก็จะเป็น เอ่อ กีฬาที่โชว์ท่าทางเหมือนเต้นบน
ค่ะ
บนกระดานโต้คลื่นอะไรเงี้ย ก็จะมีการเดินไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ที่ Khaolak Surf Town มีทุกวันนี้หรือว่าเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเกิดมาจากการที่หน่วยงานต่างๆช่วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวของททเองเอ่อของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดพังงาตัวของการกีฬาและท่องเที่ยวจังหวัดพังงาด้วยแล้วก็มีโอ้เยอะมากๆครับทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาจับมือกันโปรโมท
ค่ะ
ข้อดีของ Khaolak ก็คือทุกคนอาจจะมองเห็นภาพรวมว่าสิ่งที่เราขาดมากที่สุดก็คือช่วง Green Season ที่อาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันโปรโมทเมืองนี้ออกไปในแคมเปญน่ารักน่ารักชื่อว่า Khaolak Surf Town
ค่ะ
ซึ่งทำให้ ภาพมันชัดขึ้นนอกจากที่เรามีที่โต้คลื่นตรงนี้เนี่ยครับออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะมีโรงงานผลิตกระดานโต้คลื่นที่ส่งออกทั่วโลก มีคาเฟ่เซิร์ฟน่ารักน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพที่ช่วยทำให้จิ๊กซอว์เนี่ย complete เรามีงานกิจกรรมการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแคมเปญท่องเที่ยวเรามีงานแข่งขัน Khao Lak Grom Patrol นะครับเป็นงานแข่งเซิร์ฟ
ค่ะ
international ของเด็กๆนะครับครั้งใหญ่มากๆของปีนะฮะก็จะมี นักโต้คลื่นตัวจิ๋วเนี่ยจากทั่วเอเชีย แล้วก็ทีมเจ๋งๆของไทยเนี่ยมาแข่งกันด้วย
เด็กที่อายุแบบน้อยที่สุดที่เคยมาเรียนหรือว่า
ครับ
จะมาเข้าแข่งขันในครั้งนี้อายุเท่าไหร่คะ
โอ้เจ็ดขวบก็มีครับแปดขวบก็มีบางคนสู้มากนะเห็นอย่างนี้เพราะว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าพ่อแม่ยุคใหม่เขาสอนให้เด็กเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะหมายถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการการให้พวกเขาได้ได้ใกล้ชิดธรรมชาติได้ออกกำลังกายบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นกีฬาที่ใกล้ตัวมากโดยเฉพาะพวกเราชาวภาคใต้เนาะการมาโต้คลื่นเนี่ยก็เลยฉะนั้นอยากอยากจะชวนทุกคนให้ลองมาโต้คลื่นแล้วก็โดยเฉพาะที่หาด
ค่ะ
Memories นี้ที่เราตั้งใจผลักดันให้เป็น destination การท่องเที่ยวของชาวต่างชาติด้วยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาสัมผัสกีฬานี้มาสัมผัสความงามของธรรมชาติที่เรามาได้ทุกวันเนาะ
เมื่อกี้นะคะเราก็ไปเรียนพื้นฐานกันมาแล้วนะคะกับพี่แบงค์ใช่ไหมคะแต่ทีนี้จะมาดูกันค่ะว่าคุณครูจะประสบความสำเร็จกับลูกศิษย์คนนี้หรือเปล่าค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปลองเล่นนะคะอย่าลืมใครที่มาเล่นก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมทั้งทากันแดดด้วยนะคะแต่อย่าลืมว่ากันแดดก็ต้องเป็นกันแดดที่รักสิ่งแวดล้อมนะคะชุดก็ต้องให้กระชับกระทัดรัดค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าพลอยจะสามารถยืนบนกระดานได้หรือเปล่าเพราะคุณครูไม่ยอมค่ะคุณครูจะให้ยืนให้ได้ ไปกันค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณครู
เก่งมากครับผมใช่แล้วครับ นั่นแหละครับผมเริ่มจากไม่เป็นก็คือมาเริ่มฝึกได้ครับใช่ครับสบายมากครับ
แต่ว่าข้อ ข้อดีอย่างหนึ่งค่ะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรียนที่นี่คุณครูก็จะเหมือนคอยดูขึ้นคอยแบบคอยบอกเราว่าให้ทำท่าลุกขึ้นหรือว่าต้องแบบทำตรงไหนได้แรกๆก็คือไม่ได้หลังๆก็ก็ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ถือว่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกสนานอยากจะให้คุณครูเชิญชวนคนมาเล่นเซิร์ฟที่ Khaolak พังงาหน่อยค่ะ
โอเคครับก็คือถ้าอยากมาเล่นเซิร์ฟก็คือที่ Khaolak อะครับค่อนข้างจะเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟเพราะว่าคลื่นที่นี่มันไม่อันตรายแล้วก็หาดที่นี่ปลอดภัยครับผมแค่ได้มาเที่ยวก็สนุกแล้วครับผมลองมาทำกิจกรรมดูครับ
อย่าลืมมานะคะตอนนี้ก็คือมือสั่นขาสั่นไปหมดเลยเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งกังวลมากๆแต่ก็สุดท้ายก็ได้คุณครูช่วยค่ะภาพได้ไหมไม่รู้ค่ะแต่ว่าเปียกแน่นอนสำลักน้ำด้วยค่ะไปค่ะขึ้นฝั่งกัน
ที่นี่นะครับชื่อว่า Memory Surf House นะครับก็จะเป็นโอ้ไม้ไผ่เป็น bamboo หลังใหญ่ ซึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Surf House เพราะที่ในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นทั้งที่ของการสร้าง Surf Community Surf Culture แล้วก็อาจจะเป็น Surf Academy ที่ผลิต
ค่ะ
นักกีฬาโต้คลื่นด้วยครับผมเราเลือกสร้างด้วย bamboo ทั้งหมด เพราะว่าเราอยากให้มันกลมกลืนแบบความเป็นธรรมชาติ ก็เลยอยากให้ตรงนี้เป็น Surf House หลังใหญ่ของทุกคนที่อยู่ในจังหวัด แล้วก็เป็น Surf House ของ tourist ด้วยครับผมคือเราเคยมีความฝันเล็กๆแหละว่าอยากให้เมืองนี้เป็น Surf Town ด้วยความฝันวันนั้นที่เราโต้คลื่นกันสนุกสนานเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นจริงขึ้นแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากำลังมองไปถึง future ในการต่อยอดพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ ตอนนี้เรามีหนึ่งเราเคยสร้างนักกีฬาทีมชาติเยอะเยอะแยะมากมายนะครับที่สามารถไปคว้าเหรียญมาได้ แล้วตอนนี้เราก็มีเป้าหมายใหม่ก็คือการปั้นน้องๆใน local ให้น้องๆเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาเป็นนักโต้คลื่นเรามีโค้ชสอนให้แล้วก็เรามีโครงการที่สามารถเด็กๆในพื้นที่เนี่ยสามารถมายืมกระดานโต้คลื่นไปโต้คลื่นได้ฟรี
อืม เมื่อกี้นะคะก็ได้ไปตีลังกากันในทะเลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นั่งรถอ้อมมาที่ที่พักของเรา แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่หน้าอัปสราค่ะ
เราโชคดีเราอยู่ใกล้กับหาด
ค่ะ
Memory Beach ใช่ไหมคะเราเลยมีนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟหรือว่าคนที่ต้องการทดลองท้าทายสิ่งใหม่ๆเนาะเขาก็เข้ามาเลือกเราเป็นที่พัก
ค่ะ อืม ก็คือแบบอยู่ใกล้ก็สามารถที่จะเล่นเซิร์ฟได้เลย
ใช่ค่ะ ตื่นเช้ามาปุ๊บก็คือลงไปเล่นคลื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องขับรถหรือว่าวน
ค่ะ ค่ะ
หาที่จอดหรืออะไรเลยสามารถที่จะตื่นลงมาปุ๊บยังไม่ทานอาหารเช้าก่อนก็ได้เราก็ไปเล่นก่อนแล้วก็กลับมาทานอาหารเช้าก็ได้
ไปเล่นก่อนอ๋อ แสดงว่าแบบนี้ที่ตรงที่พักแห่งนี้ต้องมีเรื่องของการ support เกี่ยวกับการเล่นเซิร์ฟให้กับนักเล่นเซิร์ฟที่นี่ เพราะบางคนเดินทางมาจากต่างประเทศ
อาใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วอะนะคะของของนักท่องเที่ยวของเราอะค่ะผู้เข้าพักของเราที่ต้องการมาเล่นเซิร์ฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจากต่างประเทศหรือว่ามาจากกรุงเทพก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดไม่ได้เอาไม่เอาอุปกรณ์มาไม่ได้เอา
ค่ะ
surfboard มาเราก็มีบริการ surfboard ให้เช่าใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเอาบอร์ดมาเองเราก็มีที่วางบอร์ดให้ให้บริการรับฝากบอร์ดของอัปสราไม่มีสอนค่ะแต่เราเป็น
ค่ะ
partner กับทางอ่า Better Surf ใช่ตรงหาด Memory Beach ค่ะ
ก็คือฝั่งนู้นที่เราไปมาเมื่อเช้า
ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ก็คือสามารถพักที่นี่แล้วก็ไปเรียนที่นู่นแล้วก็มาเล่นที่นี่ได้
ไปเรียนที่นู่นใช่
หรือถ้าอยู่หลายวันเรียนหนึ่งวัน อีกวันหนึ่งยังเล่นหน้าหาดได้
อาส่วนมากแล้วจะเป็นแบบนั้นค่ะส่วนมากก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นแพ็กเกจนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเลือกมาเป็นสองคืนก็คืออ่าไปเล่นเซิร์ฟวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็เป็นท่องเที่ยวพักผ่อนอาจจะใช้บริการภายในโรงแรมอย่างเช่นอาจจะบางคนอาจจะอาบแดดหรือว่าเป็นสปาหลังจากเล่นมาหนักๆเนาะแบบกระดูกกระเดี้ยวอะไรก็แย่แล้วแหละเออก็มานวดนิดหนึ่งผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อเราเข้าไปในห้องพักแล้วจะเห็นว่า มีป้ายให้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
อา ใช่ค่ะ โรงแรมของเราค่ะเป็นโรงแรม Green Hotel นะคะที่เป็นโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรามีรางวัลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเช่น Green Hotel ระดับทอง หรือว่า Travelite Gold Award เพราะฉะนั้นโรงแรมเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ทั้งพนักงานแล้วก็ทั้งผู้เข้าพักนะคะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรามีถังขยะแยกประเภทเป็นสี่ประเภทในโรงแรมเราจะวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อว่าให้ลูกค้าเห็นแล้วเนี่ยอ๋อเออถังขยะมีสี่ประเภทนะจะได้แยกขยะให้ถูกต้องเพราะว่าในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสิ่งที่ทางโรงแรมให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการแยกประเภทของขยะอยากจะผลักดันจุดตรงนี้แหลมปะการังเขาหลักพังงาคือทางพื้นที่ทาง destination ตรงนี้ค่ะให้เป็น Khaolak Surf Town คือไม่ว่าจะพักที่ไหนอยู่ในเขาหลักก็สามารถที่จะมาเล่นคลื่นมาเล่นเซิร์ฟได้ใช่ค่ะ
มาที่นี่ได้ ยังไงก็คือแบบต้อนรับหมดเลย เดี๋ยวเราพาเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่ะได้ได้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นบรรยากาศริมหาดของหน้าโรงแรมเลย
ริมหาดก่อนที่พระอาทิตย์จะตกค่ะ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งบรรยากาศก็คือจะเห็นว่าก็ยังคงมีคนมาเล่นเซิ
ใช่ๆเอ่อก็จะเล่นกันจนถึงอาจจะแบบหกโมงครึ่งคือพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร์ฟ ค่ะ โอ้โฮ อยู่จนแบบฟ้ามืดกันเลยทีเดียว
มันจะมืดมืดมืดใช
แล้วก็อีกจุดสำคัญที่เราบอกแล้วว่าเป็นไฮไลท์ที่หลายคนก็คือจะมานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็คือตรงนี้เลย
่ ใช่ค่ะ ใช่ Karkinos Beach Club หลังจากเล่นเซิร์ฟเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาแล้วก็นั่งได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ก็ยังไงเปียกก็ไม่เป็นไร
มาชิล ถูกต้องเพราะว่ามันก็อยู่ริมหาดจะนั่งที่แบบ
ค่ะ
terrace หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ก็คือขึ้นเล่นเซิร์ฟเสร็จขึ้นมาแล้วก็หาเครื่องดื่มรอ
ค่ะ อืม
sunset ได้เลย
ค่ะ ก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านบนก็มีให้ชม
ด้านบนจะเป็น rooftop ค่ะขึ้นไปชมวิวมุมสูงของหาดแหลมปะการังค่ะชุมชนเราเนี่ยเรามีความมุ่งหวังว่าเราจะสร้างพื้นที่ตรงเขาหลักตรงนี้ให้เป็น
ค่ะ
Surf Destination ให้เป็น Surf Town คือใครไปใครมาก็ถือว่าต้องรู้จักเขาหลักในในชื่อของ
ค่ะ
Surf Destination
มาถึงเมืองพังงาทั้งทีนะคะ จะไม่เจอกับคนนี้ไม่ได้เลยค่ะ ผอทททค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เคยเรียนเซิร์ฟมาก่อนไหมครับเล่นเซิร์ฟมา
ไม่เคยค่ะ เมื่อวานครั้งแรกเลยค่ะ
อา ครับ
และอย่างนี้เองคือด้วยความที่ว่าทราบมาว่าทางพังงาเองก็มีการเหมือนผลักดันแล้วก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเซิร์ฟในพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จริง ๆ ถ้ามอง มองในภาพรวมครับ ก็ถ้าหากว่า ปีหนึ่งเนี่ยจริงๆถามว่าพังงาเราเราเที่ยวได้ตลอดนะก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
season ของเขานะครับแต่ว่าถ้าในช่วงหน้าฝนครับภาพกิจกรรมทางการท่องเที่ยวจะขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของเซิร์ฟครับ
ค่ะ
ก็พังงาเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเซิร์ฟได้เกือบหกเดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยาหรือบางทีก็อาจจะเป็นคลื่นสุดท้ายเนี่ยอาจจะอยู่ในเดือนตุลาคม
ก็คือยาวเลย
ยาวเลยครับเรามีเรื่องของโรงงานที่ผลิตเซิร์ฟด้วยเรามีเรื่องของโรงเรียนที่สอนเซิร์ฟด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของ souvenir ที่เป็น ดี ไอ วาย แล้วก็จะมีให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งทำของที่ระลึกด้วย
พอมีการพัฒนาหรือว่าผลักดันเกี่ยวกับ Surf Town แล้วเราจะมีแผนในการที่จะร่วมกันพัฒนาหรือว่าโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของททท.พังงาครับ ได้วางแผนในการกระตุ้นมาโดยตลอดแล้วก็มีความชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะปีหกแปดนี้นะครับพี่ก็ได้วางแผนภายใต้โครงการ
ค่ะ
The Joy of พังงากระตุ้นกลุ่มผู้หญิงให้มาเล่นเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเรามองว่าจังหวัดพังงาเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีภาพลักษณ์ของความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความเป็นพรีเมียมนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของ พฤติกรรมของกลุ่มผู้หญิงนะครับจะชื่นชอบในเรื่องของความท้าทายกีฬาที่ท้าทายการที่เขาได้ถือ surfboard แล้วก็ได้ถ่ายรูปนะครับไปลงในสื่อโซเชียลของเขาเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่อยากจะเห็นนะครับก็ได้วางแผนในเรื่องของการกระตุ้นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเดินทางเข้ามานะครับแล้วก็ในปีหกเก้าก็ยังเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับก็ยังเน้นในเรื่องของกลุ่มผู้หญิงแต่ว่าก็จะให้กับทางผู้ประกอบการอื่นๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
Surf X กับ hotel นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Surf X กับร้านคาเฟ่ที่เป็นชิคๆของของบริเวณ Khaolak จังหวัดพังงาของเรานะครับหรือว่าอีกอันนึงก็คือว่า Surf X กับร้านอาหารที่มิชลินนะครับจังหวัดพังงาเราเองเนี่ยได้
ค่ะ
มีร้านอาหารที่ได้รับรองจากมิชลินเนี่ยยี่สิบหกร้านมากกว่าห้าสิบเมนูครับ จังหวัดพังงาเองเนี่ยเรามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับมีการซ้อมในเรื่องของการ อุบัติเหตุทางทะเลอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการเฝ้าระวังอยู่นะครับก็ถามว่ามาเที่ยวพังงาปลอดภัยไหมปลอดภัยครับลองมาบันทึกประสบการณ์บันทึกการท่องเที่ยวกับการเล่นเซิร์ฟที่พังงาเลือกพังงาเป็นจุดหมายปลายทางแล้วคุณจะสุขทันทีที่เที่ยวพังงาครับ
ค่ะ ครั้งแรกเลยล่ะค่ะสำหรับการมาเรียนแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟกันที่ Khaolak ที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่ารู้สึกกังวลแต่ก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชนะใจตัวเองได้ก็คือเรื่องของความกังวล แล้วก็เรื่องของความกลัวว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่คุณครูที่นี่นะคะก็ใจดีพยายามสอนให้เราใจเย็นช่วยเราทุกอย่างทุกขั้นตอน ก็เลยชนะใจตัวเองมาได้ในครั้งนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากจะมาแก้ตัวใหม่เพราะรอบนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจอยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อยากจะมาลองท้าทายชีวิตด้วยการโต้คลื่นดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Khaolak ค่ะ ไปเรียนกันได้ที่ Memory Beach นะคะ หรือถ้าใครอยากจะมานอนพักค้างแรมแล้วก็มาโต้คลื่นด้วย มีที่พักแบบรักโลกนะคะ ก็มากันได้ที่อัปสราบีชฟอนต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งที่พักนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมในการที่จะไปเรียนโต้คลื่น และอีกวันหนึ่งเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถมาโต้คลื่นข้างหน้าหาดที่นี่ได้ค่ะ หาดนี้นะคะก็จะมีความสวย มีความยาว แล้วก็สามารถมาเล่นได้เหมือนตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าทั้ง high season แล้วก็ low season ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ตลอด อีกทั้งช่วง low season นะคะ ที่พักแถวนี้บอกได้เลยว่าราคาดีมากค่ะ แล้วก็มาเล่นโต้คลื่นต้องมาช่วง low season นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของหน้าฝนแล้วก็เป็นช่วงของฤดูมรสุมนะคะ คลื่นก็จะสวยมากเหมาะแก่การมาโต้คลื่นค่ะ